บ่เห็นเนี่ยเดี๋ยวว่า
อ้าวลุงพักผ่อนแล้วย่างขึ้นเด้อ ฮะ พักผ่อนแล้วย่างขึ้นเด้อ
ถึงแล้ว
หรือว่าพี่อ้ายน่าสิขี่อันนั้นบ่ ขี่หยังก็เขาเอิ้นเออโหนสลิงบ่
โหนสลิงบ่ มีบ่ในนี่กะ
บ่มีแต่อยู่เดิน
ลงมาแก้มแล้วจะกี่ลูกจ้ะ แต่วิว บรรยากาศธรรมชาติเนาะทุกคน งามแฮงอะไรมีน้ำตกตาดอีก อันนี้จะเป็นบันไดขึ้นภู สวย งามหลายทุกคนเอ้ย จนหนาวอยู่ว่าบรรยากาศ เนาะทุกคนอันนี้ก็จะงามแฮง น้ำตกตาดอยู่ถ้ำนางแอ่นทุกคนเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็ได้มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ไปสุดรอ กำลังถ่ายรูป สบายดี เป็นไหนมวนอยู่บ่
ฮะ
ฮะ
ม่วนอยู่
ทั้งมวนทั้งเมื่อย เพื่อมาฮอด
มาฮอดเป็นเหงา
เงา เคยเห็นอยู่บ่เคยมาอยู่บ่
บ่ ครั้งแรกในชีวิต
รู้สึกอะไรตอน
นะ
ตื่นเต้นอยู่บ่ดีใจบ่
หนาวหนาว
หนาวหนาว มาฮอดพี่มันหนาวเนาะ
โอ้ให้แม่ก็ไม่ได้
ไปขึ้นเทิงจ้ะ
เออ
ไปยังอ่ะ ไปทุกคน ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาฮอดถ้ำนางแอ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน กำลังสิเข้าไปในถ้ำบัดนี้เนาะ เดี๋ยวแม่สว่างสิถ่ายภาพบรรยากาศอยู่ในถ้ำให้ FC ได้เบิ่งได้ชมนำกันเด้อทุกคนเด้อ เพราะว่าเพื่อสิมาฮอดที่ได้ก็บ่แม่นง่ายเนาะทุกคน โอ้ ขี่รถตั้งแต่ดนๆ จน 3 ชั่วโมงปลายๆ เพื่อมาฮอดพี้เนาะ ออกเดินทางตั้งแต่ 11 โมงอยู่เซโน มาฮอดพี้ก็เป็นสิบ่าย 2 โมงแล้วเนาะ พอดีแม่สว่างก็หลับสามตื่น เพื่อมาฮอดพี้ มีโหนสลิงพร้อมนะทุกคนนะ มีโหนสลิง มีหลายๆ อย่าง หลายๆ แนวให้ FC ได้เบิ่ง เดี๋ยวสิถ่ายภาพบรรยากาศให้ FC ได้เบิ่งนำกันเนาะทุกคน อันนี้แม่นเป็นทางเข้าถ้ำนางแอ่นเนาะทุกคน กำลังขึ้นมาเทิงภู เข้าไปในโกนถ้ำ มืดเนาะ จนได้แตะไฟ ฮะ มีน้ำ หนาวหนาว ขึ้นมา ปรารถนาอธิษฐานเอาเด้อ ขึ้น อืม เออเพิ่นใส่ดอกไผ่สี เนาะ โอ้ อืม ไปขึ้นอีกไป
เนาะ
ฮะ อ๋อ โอ้ย กล้องก็ได้เนาะ หึ ช่วงสิพลาดแทนเนี่ยบ่ อันนี้แม่นหม่องเพิ่น สำหรับนักท่องเที่ยวอยากขี่เรือ แม่นบ่ขี่ไปทางพุ่นบ่ อืม ในอ้ออยากขี่เรือก็ได้ <laughs> ร่างพลาดเด้อเพิ่น <laughs> มื่นเถอะ อืม
น้ำย่อยน้ำยอด น้ำย่อยเป็นนั่นนะเนาะ
มืด
เลิกเลิก น้ำซึมตลอดเลย
ไปต่อปะ
ได้เพิ่นหนึ่ง
ชุดละ
ลงไปแต่ต้องตกลงตายเรื่อย ไปไป
อืม
ตกลงตายเรื่อย ยังไงนะอันนี้ไปขั้นยากอยู่นี่ มันเป็นยางกันมากคือเก่า เป็นชุดแต่หันเนาะ แม่ ไม่เคยเนาะ
โอ้ยน้ำเลยไปหมด นี่หันหน้าไปทางขวาดิหันไปทางขวา เออหนึ่งสองสาม หนึ่งสอง โอเค แล้ว
อืม
โอ้ลืมเลยลืมกระเป๋าเลย กระเป๋า ก็ไม่บอก
มืดเนาะแต่ว่า เพิ่นจนได้ไต่ไฟ อ๋อ ลองขึ้นมาคนเดียวจนฮอดที่ อืม งามเลย <laughs> อืม งามหลาย
ได้มุมไหน ฮะ ว่าจะไปพูดนะ ไปอยู่ในมุมไหน ไปนะ
เออ
ไปย่างไปถ่ายมา
โอ้คืออยากจังอยากจริงอ่ะ <laughs> โอ้ใส่ละตัว ได้บ่ได้บ่
อะไรอ่ะ ชอบแกงเลีย เย็บผ้าเย็บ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 
มาทางนี้มืดอะไร ดอกไฟบลายทาง เขาขับมาคนเดียว โอ้ยังบ่มาเลย แต่มาเหาะแล้วก็ไต่จนสุด <laughs> สุดเลย โอ้ผักเนาะ บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะ
มีไฟ เคย ได้เรื่องนะ
หมองเขาพายเรือ
มีทางไปอีกว่าเรื่องรวนสุดแล้ว สุดแล้วเนาะ
สุด เท่านั้น โอ้ย
แจ้งค่ะเนาะออก
แกล้งอยู่บ่ กล้าพายอยู่บ่นี่เรือ กล้าพายอยู่บ่เรือ บ่กล้าติ <laughs> อ่ะ กลับคืนสู่ที่เดิม
เขาละอะไรประมาณ
จะเป็นยังรูปใส่หัว ดีเด้อ รูปใส่หัว เย็นเลยดิอ้อน้ำ
อยากคุยนะ
ว้าว เย็นแท้ เย็นดีละ มืดตื้อ ว้ายขาลงไปแต่ยาก ນີ້ແມ່ນໝ່ອງເພິ່ນຊິລົງໄປພາຍເຮືອໃຫ້ທຸກຄົນ ເປັນບັນໄດລົງ. ໂອ້ຍ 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 ນ້ຳມັນກໍໃສໆ ເນາະ. ໄປ ອ້າວ <laughs> ຄືຢາກເປັນວິນໆແດ່ໝໍ. ເອີ ຖ່າຍຄລິບກ່ອນ. ຕົກເດີ ຕົກເດີ. ລູບຫົວ ງາມອີ່ຫຼີທຸກຄົນເອີຍ. ໃຜຢາກມາທ່ຽວກໍມາທ່ຽວໄດ້ເດີເນາະ ເຊີນມາທ່ຽວໄດ້ເລີຍ. ເບິດສິດເຂົ້າແລ້ວບາດ ນ້ອງຊັ້ນ ເບິດສິດເຂົ້າແລ້ວ.
ເມື່ອຕອນຄ່ຳເລີຍ
ເລື່ອງ
พูดอย่างเดียว ขนมก็บ่ได้ไปเอฟซอยเขา เขาว่าเรียนแล้วเหรอ พวกเงินที่เรียกตาม
โอ้เราใกล้ทางออกแล้วนะ แต่ที่รถมาอีกแล้ว
ก็โอเคเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ ที่ได้ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนเด้อทุกคนเด้อ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องกราบขอบคุณขอบคุณ FC ที่เพิ่นเดินทางมาจาก กรุงเทพเนาะทุกคน ได้พาแม่สมหวังพร้อมด้วยทีมงาน มาเที่ยวถ้ำนางแอ่นเนาะทุกคนโดย แล้วก็ สิไปเที่ยวอีกบ่อนหนึงอีกท่าฝรั่งเนาะ โดยก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งสุขภาพเข้มแข็งอายุมั่นขวัญยืนความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อ โดยก็ขอให้เฮงๆรวยๆขึ้นกว่าเก่า ขอมกขอบใจหลายๆที่มีน้ำใจเดินทางมาจาก ประเทศไทยมาพาแม่สมหวังมาเที่ยวเนาะทุกคน ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งสุขภาพเข้มแข็งเด้อเฮงๆรวยๆสาธุ ก็ไว้พบกันใหม่อีกในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็จะได้กล่าวคำว่าสบายดีสบายดี
เขียว อยากทำเขียวไป
นะเอาชวนให้มาเที่ยวแล้วต้องดูแลให้ ทั่วถึง
ถ่ายนิดนึง
มันสวยเนาะ
นี่ ลูกใหญ่ๆ
เอาลูกใหญ่ๆเนาะ <laughs> เอาลูกใหญ่ๆเลย งามเนาะ สวยงามมากๆเลย ใหญ่จนบ่เบิดโทรศัพท์
บ่าย 3 โมง เช้าแม่เมืองไทย
โอ้โอ้